สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำโรงแรมที่พักที่ทาคายาม่านะคะ ชื่อโรงแรมก็คืออ่านไม่ออก สามารถ search หาใน Google ได้เลยจ้ะ ในส่วนของเคาน์เตอร์เช็คอินก็คือสามารถหยิบอุปกรณ์ขึ้นห้องได้เลยจ้ะ เช็คอินได้ สิบห้า นาฬิกา เช็คเอาท์ไม่เกิน สิบ โมงค่ะ ถ้ามาก่อนก็สามารถจะฝากกระเป๋าไว้ที่โรงแรมได้เลยนะ แล้วก็พาตัวเองออกไปเที่ยวลันลาได้เลยจ้ะ โรงแรมไม่ได้ไกลจากสถานีรถไฟแล้วก็แหล่งช้อปปิ้งอาหารฝั่งตรงข้ามเป็นเซเว่นค่ะ มาดูในส่วนของห้องพักกันนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอเตียง ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน วางกระเป๋าสามใบใหญ่ได้สบาย มีเคาน์เตอร์ล้างจาน มีอุปกรณ์
Beauty Blogger
ในการทานอาหารพร้อม
พูดได้เพราะว่าจะไปใส่เพลงอยู่แล้ว
ถัดไปก็จะเป็นในส่วนของห้องอาบน้ำ ห้องน้ำกับห้องอาบน้ำจะแยกกันนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของตู้อบเสื้อผ้าด้วย แต่แดงอันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำ ก็เล็กตามสไตล์ญี่ปุ่นนะเนาะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ จะแยกออกมา ไม่ต้องแย่งกันเลย